ปุ่ม ปุ่มบนสุดนี่เอาไว้กดสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมท
ครับ
ถัดลงมาล็อกรถนี่คลายล็อกนะครับ
อ่า ล็อก
วิธีใช้นะคือล็อกรถมีเสียงหนึ่งที
ครับ
คลายล็อกจะมีเสียงสองทีนะครับ ถ้าเราจะเอารีโมทตัวนี้กดสตาร์ทเครื่องข้างนอกรถเราต้องล็อกก่อน
ล็อกก่อน
อ่ากดล็อกไปหนึ่งครั้งแล้วกดปุ่มสตาร์ทเครื่องค้างไว้ นับหนึ่งถึงประมาณนับหนึ่งถึงห้า
ครับ
หรือนับหนึ่งถึงสิบเลยก็ได้แล้วค่อยปล่อยนะครับ พอครบปุ๊บก็ปล่อยเดี๋ยวสักครู่เขาก็สตาร์ทเครื่องของเขาเอง
อืม
นะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทประตูยังล็อกอยู่นะประตูยังเปิดไม่ได้เครื่องยนต์แค่สตาร์ทอย่างเดียวแล้วก็ถ้าเราเอารีโมทสตาร์ทเครื่องเสร็จเรากดรีโมทคลายล็อกแล้วก็ขึ้นไปขับรถขับได้เลยไม่ดับ
ครับ
เขาขับเครื่องได้เลยแต่ถ้าเราเอารีโมทกดสตาร์ทแล้วเราไม่มาขับรถเราปล่อยไว้เฉยๆแบบนี้ อีกสิบนาทีเดี๋ยวเขาจะดับไปเอง
อ๋อสิบนาทีเลย
อ่า สิบนาทีแล้วก็
สิบนาทีเลย
ถ้าเราสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทเสร็จสักครู่มันจะมีไฟเลี้ยวกระพริบสองทีแล้วก็เสียงสองที มันแจ้งว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง นะครับเผื่อบางทีเราไปนั่งทับแล้วเราไม่รู้ไง รถมันสตาร์ทแล้วเราอยู่ไกลไม่ได้ยินแล้วมันจะมีไฟกับเสียงบอกให้ว่ามันสตาร์ทเครื่องเองนะครับตอนนี้ถ้าเราจะดับเครื่องเราใช้ปุ่มนี้เลยกดค้างไว้
แล้วถ้าสมมติเราดับเครื่องจะใช้เหยียบก็ได้ใช่ไหม
ได้
ไม่มีผล
คือถ้าถ้าเราเอารีโมทสตาร์ทแล้วก็กดคลายล็อกแล้วขึ้นไปขับรถพอขับเสร็จแล้วก็กดดับตรงนั้นได้เลย
ได้
ก็ตัวปุ่มนะครับ
ครับ
ตัวปุ่มเนี่ยถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องเราต้องเหยียบเบรกด้วย
ครับ
พอเหยียบเบรกก็จะมีไฟติดขึ้นมาสีฟ้า
ครับ
สตาร์ทเครื่องก็กดเข้าไปหนึ่งครั้ง
ครับผม กดธรรมดาเนี่ยนะไม่ต้องแรงนะ
ใช่ กดแล้วก็ปล่อยครับจิ้มนิดเดียวปล่อยเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ในนี้ในระหว่างนี้ถ้าเราขับรถปิดประตูสนิทเหยียบเบรกเขาจะมีการล็อกประตูอัตโนมัติให้
ครับ ล็อกทันที ครับ
เขาจะมีฟังก์ชันล็อกประตูให้
อ่า
ตรงหลังจากสิบวิ
สิบวิเนาะอ่า
อ่า เหยียบเบรกเขาก็จะล็อกให้หมดเลย
เวลาดับก็เปิดล็อกหมดเลย
เหยียบเบรก เหยียบเบรกปุ๊บเขาก็เปิดล็อกให้ออกหมดเลยถ้าเราดับเครื่อง
ทั้งข้างหลังนู้นด้วยหมดนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ ในระหว่างที่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่มีผู้โดยสารอยู่บนรถเราแวะเข้าห้องน้ำตามปั๊มหรืออะไรเงี้ยแวะทำธุระไม่ต้องดับเครื่องได้ครับลงมาอย่างนี้ได้
รีโมทเอาไปเปล่า
เอารีโมทมาด้วยสตาร์ทเครื่องไว้เราล็อกไว้ ล็อกเสร็จไปได้เลยสตาร์ทไปนานแค่ไหนก็ได้
แล้วแล้วแล้วผู้โดยสารอยู่ในรถก็ลงไม่ได้ดิ
ใช่ ลงได้เอามือดึงลงเอง
ถ้าเขาเกิดเกิดจะลงให้เปิดล็อกธรรมดา
อ่าเปิดล็อกเองได้แต่เครื่องไม่ดับแต่ประตูข้างขวานี่คนจะขึ้นลงไม่ได้เพราะมันล็อกเอาไว้กันคนขึ้นไปขับ
แต่เครื่องไม่ดับ อ๋อ
อ่าถือว่าเราแวะเข้าปั๊มปุ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวตรงอื่นก็ล็อกไม่ใช่เหรอประตูนี้ก็ล็อกดิแต่ว่าตรงนี้เปิดไว้
ล็อกหมดครับ ล็อกหมด เปิดได้เปิดได้
แต่ที่เปิดไม่ได้เปิดไม่ออกเหรอ
ได้ เปิดออกเปิดออกคือมันจะขึ้นจากข้างนอกไม่ได้เลยด้านนี้
อ๋อโอเค
ถ้าเราสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้เราลงมาจากรถเอารีโมทล็อกไว้อย่างนี้ได้เลย
อ่า
อ่าล็อกไว้เสร็จเราไปธุระเลยไปธุระเสร็จ
ไม่ได้สนใจไหม
อ่ากลับมาเรากดคลายล็อกขึ้นไปขับเองได้เลยไม่ต้องเรียกคนในรถมาเปิดให้กดคลายล็อกขึ้นไปขับต่อได้เลย สตาร์ททิ้งไว้อย่างนี้ได้
ครับ
แล้วก็ดับเครื่องครับเหยียบเบรกด้วย
ครับ
เหยียบเบรกแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ปล่อย
เครื่อง ธรรมดา
แล้วก็ตัวนี้
ครับ
ถ้าเราไม่ต้องการสตาร์ทเครื่องแต่เราจะเปิดวิทยุหรือชาร์จโทรศัพท์นะครับให้เรา กดเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องเหยียบเบรก
อ๋อ
กดครั้งที่หนึ่งมันจะเป็นเหมือนเปิดกุญแจเอ
ครับครับครับ
ที ซี on แล้วก็ off
ครับครับ
กดครั้งแรกนาฬิกาเปิดชาร์จโทรศัพท์ได้วิทยุเปิดได้
ครับ
นะครับกดไปอีกครั้งเขาจะเปิดไฟหมดเลย เปิดไฟหน้าปัดเปิดทุกอย่างเลยกดอีกครั้งเขาก็จะปิดมันจะวนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เอที
อ๋อ
ซี on
อ๋อไม่ต้องเป็นตรงนี้อ่าเข้าใจ
แล้วก็ off มันจะคล้ายๆกัน
ไม่ตรงนี้ถ้าลืมไม่ไม่เป็นไร
อ่า ใช่ครับ
เดี๋ยวมันจะล็อกมันจะทำงานโดยที่ปิดของมันเองถ้าลืม
ใช่ แล้วก็ ตัวนี้มีการขโมยด้วยถ้าเราล็อกไว้อย่างนี้ ถ้าเราพยายามสตาร์ทเครื่องถ้าเราล็อกอยู่นะพยายามสตาร์ทเครื่องมันจะสตาร์ทไม่ได้
ครับ
นี่ครับ
อ๋อ
มันจะไม่ให้สตาร์ท
นี่คือล็อก
ใช่ ต้องคลายล็อกก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็รีโมทต้องอยู่ด้วยต้องเอารีโมทไปด้วยก็ถึงจะอนุญาตให้สตาร์ทเครื่องได้
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ถ้าเราดับเครื่องเสร็จลงจากรถถือรีโมทไปเลยถ้าเราลืมล็อกรถเขาล็อกเองให้อัตโนมัติได้
อ๋อ
ถ้าเราถือไปเลยห่าง
แต่ต้องไกล
สามเมตรครับระยะประมาณสามเมตร ก็ประมาณไม่ไกลมากครับสามเมตรประมาณนี้
เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ด้วยนะเสาด้วยนะ อ่านี่ล็อกละ
ไว้ท้ายรถ
ล็อกละ
ล็อกได้หมดเลย
ล็อกละ
ถือเข้าใกล้ระยะหนึ่งเมตรครับ
มันจะเปิดล็อกไหม
มัน เปิดครับ
อ๋อเปิดได้ด้วย
เปิดให้หมดเลย
เข้าล็อกรถอะนะ
ครับแล้วตัวนี้ถ้าเราอยู่บ้านหรือเราอยู่ใกล้รถเดินไปเดินมาเดี๋ยวมันล็อกมันคลายใช่ไหมครับ
ครับ
มันสามารถเปิดโหมด manual ได้ด้วยการกดล็อกไปหนึ่งครั้ง คือถ้าเราลงจากรถเอารีโมทลงมาแล้วเรากดล็อกไว้ถือเข้าออกมันจะไม่ auto lock
อืม
คือเราถือเข้ามันก็ไม่คลายถือออกก็ไม่คลาย ถ้าเราไม่กดสมมติว่าเราดับเครื่องเสร็จลงจากรถเราไม่กดอะไรเราลืมเราถือไปเลยมันจะ
ไม่กด มันก็กลายเป็น auto ของมัน
auto ของมันเอง
แต่ถ้าเรากดเปิดล็อกไว้ก็คือเราจะทำอะไรก็เปิดไว้ได้เลย
นะครับ ใช่ เรียบร้อยเลยจะก็ตามนั้นเลยแล้วก็ตัวนี้จะมี
ได้
กุญแจสไลด์อย่างนี้นะครับมีตัวสไลด์ล็อกอยู่แล้วก็เลื่อนปุ๊บแล้วดึงออกได้
กุญแจที่ว่าจะให้ไปตัด
อ่าตัวนี้เอาไปกัดดอกมาแล้วก็เอาไว้ใช้
มีสองอันเลยปะ
ใช่ครับเขามีให้สองตัวเลย ตัวนี้ก็มีอีกตัวหนึ่ง
โอเคเราจะตัดออก
ตัวนี้นะครับเอาไปกัดดอกก่อน
รุ่นมัน
ใช่ครับแล้วก็ปุ่มฉุกเฉินอยู่ข้างในถ้าเราล็อกไว้อย่างนี้นะ